พอเถอะท่าน ท่านน้องผมพอเถอะเป็นเวลาของผมได้แล้ว
เอา
ผมรุ่นพี่ไงเพื่อไทยเนี่ยนะเดิมทีเราเคยบอกคุณผู้ชมในรายการนี่แหละ
ครับ
เราบอกว่ามีดิวลับดิวล้ม
ครับ
ตอนนี้ดิวลับดิวล้มทำไม่สำเร็จ แต่ไม่ได้ว่าหยุดนะ
ก็คิดต่อ
ไม่ได้คิดต่อมีการประเมินพี่ช้าง
ครับ
มีการประเมินโดยคณะกรรมการที่เป็นบุลิตบูโรพรรคเนี่ย
ครับ
บอกว่าพรรครัฐบาลลุงตู่เนี่ยคงอยู่ได้ไม่นานในการอภิปรายไม่ไว้วางใจสองรอบ
ครับ
มีคนบางคนทำงานครับเสร็จงานรับจ็อบไป
มีเหรอ
จ็อบได้ไปประมาณสัก 3-4 พัน
เนื่องจากเขามองว่าตอนนี้เป็นช่วงที่พลเอกประยุทธ์และก็ขั้วปัจจุบันเนี่ยอ่อนแอที่สุดอย่าให้อ้าปากขึ้นมาได้ชัดเจนนะครับว่า3
ครับ
ป.พลเอกประยุทธ์และก็รัฐบาลในขั้วอำนาจปัจจุบันนั้นต้องการให้อยู่ยาวนานที่สุดแต่แน่นอนครับอุบัติเหตุทางการเมืองนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเวลาต้องมาดูก่อนว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอำนาจที่จะเข้ามาแชร์อำนาจนั้นเขากำลังคิดวางยุทธศาสตร์อย่างไรโดยเฉพาะคุณทักษิณชินวัตรครับ
แน่นอนครับฝั่งตรงข้ามคนมีอำนาจต้องเล่นเกม นะเล่นเกมที่จะทำให้อำนาจนั้นเสื่อม
เล่นเกมนะ
อำนาจคนที่มีเสื่อมเพื่อตัวเองจะเข้ามามีอำนาจ
ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้เป็นธรรมดา
ครับ
การเล่นของโทนี่เล่นเกมของโทนี่ตอนนี้เล่นกี่หน้าเนี่ยคุณทำมาหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าเลย
มันมีทั้งโทนี่และมีทั้งทักษิณไง
อ๋อ
ตอนนี้คือเขาใช้สองแบรนด์เลยในการสู้กับพลเอกประยุทธ์นะ สองแบรนด์เลย
เห็นไหม
เพิ่งออกคลับเฮาส์ล่าสุดนะ
นี่แหละนี่แหละ
ถึงขนาดยกมือไหว้รุ่นน้อง บอกว่าไงนะพี่วี
ยกมือไหว้เลยยกมือไหว้เลยจริงนี่รูปนี้เลยจังหวะนี้คือรูปนี้เลยนี่นะ
ครับ
ยกมือไหว้เลยผมรุ่นพี่ยกมือไหว้รุ่นน้องหน่อยนะฮะไม่ใช่สุดารัตน์นะยกมือไหว้รุ่นน้องหน่อย
คือคุณทักษิณเนี่ยรุ่น10
คุณอ่านให้ดีนะ
เดี๋ยว
ยกมือไหว้รุ่นน้องหน่อยยกมือไหว้น้องหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่รุ่นน้องเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นจบเตรียมทหารรุ่น10
เขา72ลุงตู่68 69ใช่ไหม
เขาเพราะว่าลุงตู่เนี่ยรุ่น12
12
ครับ
ห่างกัน
ยกมือไหว้เลยผมรุ่นพี่ยกมือไหว้รุ่นน้องหน่อยพอเถอะท่าน เสียดายบ้านเมือง ให้คนรุ่นใหม่มาทำเถอะเรามันแก่แล้วไม่เข้าใจหรอกว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยคิดอย่างไร7 ปีนี้ได้พิสูจน์3 ป.ท่านตกยุคหมดแล้วพอแล้ว
แล้วคุณทักษิณตกยุคไหม
ไม่
คือทักษิณตกยุคเขาพยายาม rebrand เป็นโทนี่ไง
นี่แปลง่ายๆ พอเถอะท่าน ท่านน้องผมพอเถอะเป็นเวลาของผมได้แล้ว ผมรุ่นพี่ไง
เหรอคุณคิดแบบนั้นเหรอ
เอาเวลาคุณประยุทธ์กับ3 ป.ตีความก็บอกให้เราพอแต่ในขณะตัวเองพี่โทนี่กำลังขย่มเต็มที่เพื่อเข้าแฉอำนาจ
ครับ
ครับ
แม้คุณทักษิณจะออกจากประเทศไทยไปอยู่ต่างประเทศเป็นหลายปีแต่
ครับ
แม้ทุกครั้งที่ก่อนการเลือกตั้งว่าหลังเลือกตั้งหรือว่าช่วงเลือกตั้งเขาบอกยังกดรีโมทบัญชาการเพื่อไทย
โอ้กดปุ่มเลย นะ
มาตลอด
ก็บอกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
อันนี้ชัดเจน
เขาบอกว่าถ้าเพราะทักษิณคิดเพื่อไทยทำนี่แหละพรรคการเมืองนี้จึงเป็นพรรคการเมืองที่บริหารแบบ CEO
ครับ
แบบเจ้าของบัญชาการรบเอง ตอนนี้โทนี่กับคุณหญิงพจมาน
ครับ
ยังควบคุมกำกับดูแลพรรคเพื่อไทยเต็มรูปแบบ
ตก
ตกไปคนหนึ่งไหม
ไปคนหนึ่งไหม
ตกไปอดีตนายก
ผม
ไอ้นั่นน้องปู
โอ้ตอนนี้
ต้องใส่ด้วยต้อง
มีอำนาจมากในพรรค ครั้งหนึ่งนะตอนที่ พี่ชายเนี่ยติดโควิดอยู่ดูไบ
ครับ
น่าสนใจ
ตอนพี่ชายติดโควิดอยู่ดูไบ
ฮะ
ครับ
น้องสาวเข้ามา บงการพรรค
จัดการเลยใช่ไหม
จัดการพรรค
เต็มรูป
อ๋อ
ทำให้ คนที่รู้ดีที่สุดคงเป็นคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์
พูดแบบนี้ คือน้
ผมไม่ได้พูด
องยิ่งลักษณ์เข้ามาจัดการคือมาจัดการคุณหญิงใช่ไหม
ผมไม่ทราบแต่ว่าผมบอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คงรู้ดีที่สุดว่า
มี
ตอนที่ พี่โทนี่
ติดโควิด
ติดโควิด
โอ้
น้องปูทำอะไรกับพรรคเพื่อไทย
และนั่นคือต้นเหตุที่นำไปสู่
ครับ
การตั้งพรรค ไทยสร้างไทยไง
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นฉากหน้าคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์
ครับ
นะครับเลขาธิการพรรคคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
คุณประเสริฐ
หรือคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรที่ออกมาข้างหน้านี่คือฉากหน้า
ครับ
แต่ตัวข้างใน
อำนาจจริงอยู่ที่นี่
อำนาจจริงอยู่ที่นี่
ครับ
อาจจะเพิ่มอีกคนหนึ่ง
เพิ่มใคร
เพิ่มคุณยิ่งลักษณ์
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไง
คุณยิ่งลักษณ์ไป ครับ ครับนอกจากนั้นนอกจากกดปุ่มมาจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีฉากหน้าเนี่ยยังมีทีมงาน
ครับ โอ้
เขาเรียกอะไรบูริตบูโร
โปลิตบูโร
โอ้โห
นี่คือยุทธศาสตร์พรรคตัวจริงล่ะ
ครับ
นี่เลยเหรอ
นะครับ มีใครบ้าง
คุณจุฑารัตน์
มีเจ๊แจ๋น
เจ๊แจน
เจ๊แจ๋วนะหัวหน้าทีมใช่ไหมพี่โอ
ครับไม่ใช่
ใช่ ใช่แจ๋ว
ใช่คุณแจ๋ว
อ๋อคุณแจ๋วถูกต้อง
จุฑารัตน์ครับจุฑารัตน์เมนะเสวตเจ๊แจ๋วตัวจริง
จุฑารัตน์ มี
เจ๊แจ๋ว
หมอมิง พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช
โอ้นั่นคุณ
ถูกต้อง
นะครับ
เอาคนคุมเงินกับคนคุมยุทธศาสตร์เลยนะ
แต่ว่ารูปสลับกันนะรูปสลับกันรูปสลับกันนะกับ
รูปกัน
หมอเลียบ
หมอสุรพงศ์
ครับ
นะหมอเลียบ
ฝ่ายยุทธศาสตร์
มีคุณภูมิธรรมพี่อ้วน
ครับ
นะเป็นตอนนี้เป็นที่ปรึกษา ผู้นำฝ่ายค้านใช่ไหม
ครับถูก
ใช่
หัวหน้าพรรคเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ต้องครับ
ใช่ตัวคน
ครับ
เดินเกมหลัก กลายเป็นภูมิธรรม เวชยชัยต่อมาคนดูแลสส กาวใจ
ครับ
ใครมีปัญหากับทีมยุทธศาสตร์ทั้งหมด
มิดฟิลด์มิดฟิลด์ มิดฟิลด์
บอกเลยคุยกับเฮีย
พี่วีมิดฟิลด์ตัวจ่าย
มิดฟิลด์ตัวจ่าย
คุยกับเฮียสยบทุกอย่าง
คุยกับเฮียเลยจบเลยตอนนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เลือกตั้งครั้งก่อนปี
จบ
62 เนี่ย คุณทักษิณแตกแบงค์พัน ให้เฮียเขาไปดูพรรคทสชใช่ไหม
พรรค ทักษิณชินวัตร
พรรคไทยรักษาชาติ
ไทยสร้างชาติ
ไทยรักษาชาติเนี่ย พอตอนนี้มารวมกันเนี่ยดึงกลับมาดึงมิดฟิลด์ตัวกลางตัวจ่าย
ไทยรักษาชาติ
ตัวจ่าย
กลับมา
โอ้โห
โอ้โหน่ากลัวเพื่อไทยเริ่มน่ากลัวไหม
เริ่มน่ากลัวเพราะว่าตอนที่
น่ากลัวน่ากลัว
คุณสุดารัตน์แตกออกไปเนี่ยนะ
ครับ
บรรดาสสอีสานหรือผู้สมัครอีสานบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณสุดารัตน์จะเข้าไปดูแล
ใช่
ภาคอีสานแต่ว่าผู้สมัครและสสอีสานเนี่ยบอกว่าอยากได้เฮียเพ้งดูแล
อีสานใช่ดูแลอีสาน มาแล้วครับครั้งนี้ตั้งมาแล้ว
เพราะอะไรเพราะแค่คิด เฮียยังรู้เลย
โอ้เหรอ
แค่คิดไม่ต้องขอ
ถึงขอเฮียก็ไม่อยู่ก็ได้
โอ้โหนี่น่ากลัวเพราะเพื่อไทยเกมเพื่อไทยได้กองกลางตัวจ่ายมาเนี่ยเริ่มน่ากลัวแล้วต่อไปฝ่ายกฎหมายพี่โอ
อย่างนี้ละกัน ครับ โอ้ฝ่ายกฎหมายอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิน
ครับ
ยังทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้ข้อคิดทางกฎหมายและมือเศรษฐกิจ โอ้พิชิตชัยคนนี้
ครับ
พิชัยนฤทธพันธ์บิ๊กแดงครับ
ครับ
โอ้นี่
เศรษฐศาสตร์ไม้บรรทัด
โอ้
แปลว่าอะไร
เอาไม้บรรทัดไปวัด และได้ค่า
ผมว่าด้านเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะต้องมีเดี๋ยวเพิ่มอีกหลายคน
ไม่ใช่หัวหน้าทีมตัวจริง
ไม่ใช่จริงๆ
คุณดูนะพี่ช้าง
ครับ
ดูนะนี่ทีมบูริตบูโรหายไปกี่คน หาดูที่บิ๊กโต้งหายไปไหน
บิ๊กโต้งไปไหน
ตอนนี้บิ๊กโต้งกำลังรับดูแลสสอยู่ทุกคน รับมาให้คนนี้ดูแล รับมาเสร็จส่งไปตัวจ่าย
บิ๊กโต้งอ่ะ
รับมาตัวจ่าย
ตอนนี้หลบภัยมีเรื่องที่ปปชใช่ไหม
ถูก
อ๋อเลยไม่อยู่ในกลุ่มนี้เหรอ
ครับ
ใช่รับมาเสร็จส่งเฮียจ่าย
จริงบิ๊กโต้งควรดูแลด้านเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ครับ
ใช่
ต้องครับเป็นหัวหน้าทีมเก่าเป็นอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์และ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
รัฐมนตรีคลัง
ครับ
นะครับ
นี่ก็คือที่
สองคนนี้เป็นยังไง
เลขาธิการพรรคสายตรงเฮียเขาเมื่อกี้นงศักดิ์ถูกต้องไหม
ครับ
สายตรงตัวจ่าย
ผมว่า สายตรงบ้านจันทร์ส่องล่า
สายตรง
ตัวจ่ายเหรอ
ใช่สายตรงจะแต่ตัวป่วนตรงนี้
จันทร์สองล่าด้วย คุณยุทธพงศ์อะ
ดูดีๆยุทธพงศ์ตัวป่วนครับ
เฮ้ยไปว่าเขาตัวป่วนได้ยังไง
โอ้ป่วนทั้งพรรคป่วนทั้งข้างนอก
หัวหมูทะลวงฟันแต่ทะลวงทั้งในพรรคและนอกพรรค
ใช่ ถ้าลวงนอกพรรค
และบางทีทะลวงตัวเอง
ใช่ดูดีๆนะเขาว่ารอบหน้านะ
ครับ
โจ้ยุทธพงศ์เนี่ยนะ
ครับ
ไม่ใช่โจ้ห้าหลานะโจ้เข้าวินด้วยนะ รอบหน้านี่คอยดูดีๆ
นี่คือตั้งเห็นทั้งฉากหน้าฉากหลังและทีมที่เป็นแบบตำแหน่งใช่ไหมเลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรค
แล้วเขาสองคนนี้เขาจะทำยังไงดึงดูดลูกพรรคให้อยู่
ก็นี่ไง
โอ้ยนี่เขาบอกว่าเขามีขึ้นเงินเดือนสส
เฮ้ยสสมีเงินเดือนอ่ะมีสภาจ่ายอยู่แล้ว
อันนั้นเงินเดือนตรงนั้นวันนี้ติ๊บ
อ๋อ top up
เงินพิเศษ
เงิน top up
top up
จากพรรค
ต่อไปตอนนี้ก็เริ่มแล้วพูดคุยเพราะใครไม่อยู่ใครที่กบฏกับพรรคเนี่ยขับออก
ครับ ขับไปแล้วสองคน
แล้วดึงคนอื่นให้อยู่
นี่คุณรู้ไหมทำไมสองคนนี้ถึงต้องทำเรื่องนี้
โปรโมทตำรวจ
เพราะรอบที่แล้วในการอภิปรายไม่ไว้วางใจสองรอบ
ครับ
มีคนบางคนทำงานครับเสร็จงานรับจ็อบไป
มีเหรอ
รับจ็อบไปจ็อบได้ไปประมาณสัก 3-4 พัน
แต่อย่างไรแต่นะครับต้องบอกว่าเกมครั้งนี้อาจจะเป็นเกมที่เดิมพันของพรรคเพื่อไทยอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แน่นอนตัวแปรต่างๆมันเปลี่ยนจากปี 62 เปลี่ยนจากก่อนหน้านี้แต่ว่าฝั่งของพลเอกประยุทธ์ก็มีแนวทางมียุทธศาสตร์เหมือนกันเพราะต้องดูว่าเกมเดิมพันของเพื่อไทยตอนนี้มีอะไรบ้าง
ครับ
โอ้ชัดเจนมา
เขาก็ตอนนี้เขาก็ต้องทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแบรนด์ที่
ใช่
ทุกคนยอมรับ
ใช่
อยู่อย่างเดิม
ใช่ใช่
นะฮะ รักษาฟอร์มอันดับหนึ่งให้ได้
อันนั้นโทนี่ทำได้ดีมาก
ครับ
ครับอันที่สองต้องตอนนี้เริ่มเห็นนั่งวาดโครงสร้างนั่งถกเถียงกันแล้วว่ามีดิวลับดิวล้มดิวไม่ใช่ดิวลับดิวที่จะเข้าแชร์อำนาจมาแล้ว
แต่บางทีผังนั้นอาจจะเป็นจินตนาการของตัวเอง
เดี๋ยวก็มาลงรายละเอียดกัน
ครับ
เดินหน้าเข้ามาแชร์อำนาจก็ใกล้เคียง
อันนี้แน่นอนคิดอยู่ตลอด
ครับ
ครับ
รอเข้าสู่สนามเลือกตั้งและก็ให้เข้าสนามเลือกตั้งเร็วที่สุด
ถูก
เพราะว่าการเลือกตั้งตั้งแต่คุณทักษิณนะครับเข้ามาตอนหลังปี
ก็บอกช่วง
40 นะปี
ครับ
44 จนถึงปี 62 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพรรคอันดับหนึ่งตลอดนะ
นะ
เขาชนะในการเลือกตั้งแทบทุกครั้งชนะขาดด้วย
ทุกครั้ง ทั้งบัตรใบเดียวและ2ใบเพียงแต่บางครั้งรวบรวมเสียงไม่ได้
ครับ
เท่านั้นเอง
ก็บอกว่าเราเข้าสนามเลือกตั้งให้เร็วสุดเนื่องจากเขามองว่าตอนนี้เป็นช่วงที่พลเอกประยุทธ์และก็ขั้วปัจจุบันเนี่ยอ่อนแอที่สุดอย่าให้อ้าปากขึ้นมาได้
ครับ
งั้นไปดูแผ่นชาร์ต
ครับ
ที่หลุดลับเอาไปดูเดี๋ยวว่าแผ่นชาร์ตตัวนั้นเขาคิดในกลุ่มของยุทธศาสตร์ของตัวเพื่อไทยเขาคิดยังไงเนี่ยโอพีโอ
อันนี้ฮะ อันนี้เผยแพร่กันในพรรคแล้วหลุดมาที่นักข่าว
หลุด
เขาบอกว่า
หลุดหรือจงใจ
ประเมินสถานการณ์ลับแต่หลุด
หลุดหรือจงใจ
หลุด เท่าที่ประเมินบอกว่านายกรัฐบาลนายกลุงตู่เนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ถ้าเดินหน้านำกฎหมายเข้าสู่สภา มีแค่สองอย่างเท่านั้นที่จะเกิดขึ้น
ไม่ยุบสภาก็ลาออก
ถูก
ครับ
เหตุเพราะอะไรเพราะเสียงรัฐบาลลุงตู่เนี่ยจะน้อย
ครับ
เสียงรัฐบาลมีเท่าไหร่ตอนนี้
เสียงรัฐบาลจริงๆขณะนี้นะ
ครับ
ครับ
หักเบ็ดเสร็จน่าจะเหลือ268
268
268 อ๋อหายอีก2เสียง
ครับ หายไป
เขาประเมินว่าจริงๆน่าจะอยู่ที่250
ครับ
กว่า
โอ้ยเรามันน้อยขนาดนั้นนะ
เพราะเขาไปหักพรรค1เสียง
เห็นนะ
อ๋อ
เห็นนะแสดงว่าแกว่ง
อันนี้คือทีมยุทธศาสตร์เขาคิด
ใช่
บุริบุโรเขาคิดอ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเสนอกฎหมายเข้าไปเมื่อใดก็ตาม
ครับ
ถ้าเสียงโหวตถ้าแพ้โหวตเมื่อไหร่นายกรัฐมนตรีมีสองทางเลือก
ครับ
ครับ
หนึ่ง นายกรัฐมนตรีต้องลาออก
แล้ว
เพราะถ้าโหวตจริงๆรัฐบาลมีเสียงพี่ช้างบอก206
ครับ
268
แต่ถ้าโหวตแพ้เขาบอกว่าเขาสามารถเด็ดเสียงออกไปได้เหลือแค่240
ครับ ทีนี้การแพ้เนี่ยไม่ต้องฝ่ายค้านถึงครึ่งนะแค่
217
ชนะกฎหมาย
ก็ต้องอย่าลืมนะประชาธิปัตย์ก็คึกคักมากนะ
ครับ
ประชาธิปัตย์คึกคักกว่าเดิมไหมครั้งนี้
ใช่
นะ
วันศุกร์ที่ผ่านมา
วันไหนวันศุกร์
วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไปเปิดผู้สมัคร3จังหวัดภาคแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่นราธิวาส
อ๋อ
โอ้นี่มีนักร้องมาด้วยนะลาบานูน
เมธีลาบานูน
เขาบอกว่าเสียงดีนี่
เสียงดีสิ
เสียงดีแต่จะมีคะแนนไหม
ไม่ใช่ก็เสียงดีอยู่แล้วก็เป็นนักร้อง
เขาเปิดสองคนนะที่นั่นเจ๊อามิง
พรรคอื่นๆเขาก็คึกคักเหมือนกันไทยสร้างไทยกลุ่มสี่กุมาร
ครับ
อาจจะเหลือ3กุมารไม่รู้ว่าคุณสุวิทย์ก็ถอนตัว
จะเหลือกี่กุมาร
เหลือ2กุมาร
สอง
เหลือ2กุมาร
เหลือ2กุมาร
แต่2กุมารนั่นคือ
ตัวหลัก
ครับกับ2กุมารเนี่ย
ยุทธศาสตร์ของพรรคเกิดใหม่ที่จะมีอีกเยอะแยะหมดซึ่งหลังจากนี้จะเห็นการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนว่าจะดำเนินการยังไงเพราะทุกพรรคทุกกลุ่มเชื่อว่าการเลือกตั้งไม่น่าจะนานเกินไปเป็นยุทธศาสตร์ที่ทุกคนต้องติดตามครับ